สวัสดีครับมาพบกับสตาร์นะครับผมนะวันนี้ผมมีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะยอดนิยมนะของทางฮุนไดนะผมมีทั้งสองลำเลยด้วยนะคันนี้นะครับเป็น เอช วัน นะตัวนี้บอกเลยเป็น limited มีอยู่แค่สี่ร้อยคันทั่วประเทศนะสำหรับคันนี้นะคันนี้เราจะเป็นตัว เอช วัน ตัว สองจุดห้า ตัว Limited T นะเป็นตัวเฉพาะเลยนะครับว่าเป็นตัวนี้จะมีหลังคาซันรูฟแล้วก็ภายในจะเป็นสีเทานะตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งโดยเฉพาะเลยนะของทาง เอช วัน ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า อย่างที่ผมบอกนะ Limited สาม มีสี่ร้อยคันทั่วประเทศนะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะคันนี้นะครับจะเป็นตัว Elite อี เอส อ่ะ เอ็น เอส นะเป็น Elite เอ็น เอส นะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง ภายนอกได้สีขาวเหมือนกัน เอ็น เอส จะมีสีขาวด้วยนะครับภายในจะเป็นเบาะสีครีมเบาะสิบเอ็ดที่นั่งเหมือนกันนะใครสนใจอยากดูคันไหนนะเดี๋ยวผมพาชมเลทคร่าวๆนะแต่ละคันนะนี่ครับอย่างคันนี้นะ Limited T หลังคาซันรูฟตอนหน้าตอนหลังนะภายในจะเป็นเบาะสีเทานะเดิม standard โรงงานหมดเลยนะครับคันนี้นะมีจอกลางจอหลังอะไรพวกนี้ครบหมดเลยนะ เนี่ยภายในจะเป็นสีเทาหลังคาซันรูฟนะตอนที่สองนี่กว้างๆแบบนี้เลยนะ ได้เบาะสิบเอ็ดที่นั่งด้วย อ่านะครับใครสนใจ Limited T สี่ร้อยคันนะทั่วประเทศนะปีสองพันสิบเก้าคันนี้นะรีบติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะผมนะรถเดิมจริงนะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะจะเป็น Elite เอ็น เอส นะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง นะภายในสีเบจนะสี standard เดิมโรงงานหมดเลยนะนะครับแล้วก็ติดจอ Android มาให้ทั้งคู่เลยนะสองคันกล้องมองหลังทุกอย่างครบหมดเลยนะเป็นเครื่องดีเซลตัว สองจุดห้า นะ นี่ครับตัวเบาะก็ได้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนกันนะเป็นเบาะสีครีมหรือสีเบจนะสภาพสวยๆผมพาดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะความแตกต่างนะ ถ้าเป็นตัว Limited T นะครับเห็นไฟท้ายไหมไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นตัว แอล วี ดี ด้วยนะผสมตัว แอล วี ดี มาด้วยนะแล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ตัว Limited T ก็มีให้นะแล้วก็อีกคันนึงจะเป็น Elite เอ็น เอส นะ นี่ครับปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะ นี่ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายหลอดฮาโลเจนนะนะเปิดท้ายให้ดูแบบ นะคร่าวๆใครอยากดูรถจริงนะสนใจติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะตอนนี้มีเปรียบเทียบให้ดูสองรุ่นนี้เลยนะ นี่ครับสีขาวหายากๆนะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแกนสไลด์ตัวนั้นจะเป็นเจ็ดที่นั่ง วี พี นะตัวนั้นก็จะมีเหมือนกันนะ เนี่ยภายในเทาภายในสีเบจเดิมๆนะ สภาพสวยๆแบบนี้นะใครสนใจติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะผมนะแนะนำอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาผมได้เลยนะผมนะหรือว่ามาดูรถจริงได้ที่มีนบุรีทดลองขับได้ทั้งสองคันนี้เลยนะใครสนใจเร็วๆเลยครับผม